สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เป็นงานซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์ขนาด 1,000 วัตต์ ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่ามีอาการ error ไม่ run นะครับ ก็ถอดบอร์ดออกมาตรวจเช็คก็พบว่ามี มอสเฟต ระเบิด 1 ตัวเท่าที่ตาเห็นนะ แต่ว่ายังไม่ได้ตรวจเช็คอย่างละเอียดนะครับ ยังไม่ได้วัดดูว่ามีตัวอื่นเสียหายด้วยหรือเปล่านะฮะ นี่นะครับ มอสเฟตตัวที่ระเบิดแตกออกไปนะครับ ตัวนี้เสียแน่นอน แต่ตัวอื่นที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวต้องวัดดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ฟิวขาดนะฮะฟิวช็อตฟิวขาดแน่นอน มอสเฟตระเบิดนะครับฟิว กริดไทอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้นะครับ คือ มันมีหม้อแปลง converter 6 ลูก เท่าที่เทียบกับตัวเงินตัวสีทอง 1,000 วัตต์ ตัวนั้นจะมี 5 ลูกนะฮะ อันนี้เป็นรุ่นนี้เนาะ มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามานะครับ เปรียบเทียบระหว่างรุ่น ซูเออร์สีแดงที่มันมีหม้อแปลงแค่2ลูกนะฮะสำหรับรุ่น1,000 วัตต์มีหม้อแปลง2ลูกกับกริดเงินกริดทองก็มีเพื่อนสมาชิกถามว่า มันแตกต่างกันยังไงนะครับ ส่วนหนึ่งนะฮะ ความแตกต่างเอาในเรื่องของการใช้งานการผลิตไฟก่อนมันไม่ต่างกันนะครับเพราะว่าผู้ผลิตก็ออกแบบมาแล้วว่าหม้อแปลง2ลูกเนี่ยก็สามารถ ผลิตกำลังได้ถึง 1,000 วัตต์ 6 ลูก ก็สามารถผลิตกำลังได้ 1,000 วัตต์เช่นกันเพราะฉะนั้น การในเรื่องของการผลิตกำลังไม่ต่างกันนะครับ แต่จะต่างในเรื่องของความร้อนมากกว่าความร้อนสะสมในหม้อแปลงซึ่งหม้อแปลง2ลูกเนี่ย อาจจะมีความร้อนสะสมเยอะกว่าหม้อแปลง6ลูกเพราะว่าหม้อแปลง6ลูกเนี่ยอย่างตัวนี้นะฮะเทียบกับตัวนี้ มันก็ช่วยกันแชร์ในเรื่องความร้อนนะครับมันมี6ลูกก็แชร์ความร้อนกันไปความร้อนสะสมในแต่ลูกก็จะน้อยกว่า นะครับ ก็อาจจะมีในเรื่องของความคงทนด้วยหรือเปล่า เพราะว่า6ลูกเนี่ยมี MOSFET ทั้งหมด12ตัวนะครับ MOSFET converter เนี่ยเรียงเป็นแถวเลย นะครับ ในรุ่นที่มี5ลูกก็มี MOSFET converter 10ตัวแต่ว่าของ Suer นะครับ Suer สีแดง 1,000 VA 1,000 วัตต์นะฮะหม้อแปลง2ลูกมี MOSFET แค่8ตัวนะครับ MOSFET converter ซึ่ง MOSFET เยอะดียังไงนะฮะ MOSFET เยอะมันก็ช่วยแชร์ในเรื่องของความร้อนเช่นกันนะฮะมันก็จะมีพื้นที่นะครับพื้นที่ในการระบายความร้อนเยอะขึ้น ในพื้นที่หน้าตัดด้านหลังเนี่ยนะครับซึ่งในจำนวนตัวที่เยอะมันก็ สัมผัสซิงค์ระบายความร้อนได้เยอะขึ้นก็แชร์ความร้อนระบายความร้อน ลงซิงค์ได้ดีกว่าที่มี MOSFET น้อยนะครับ เพราะว่าของ Suer เนี่ยก็ใส่ MOSFET มาน้อยนะฮะแต่ว่าเบอร์ MOSFET ก็ มันทนกระแสได้เยอะขึ้นซึ่งจำนวนน้อยกว่าแต่ทนกระแสได้เยอะขึ้นแต่ว่าเมื่อจำนวนมันน้อยกว่าพื้นที่ระบายความร้อนมันก็น้อยกว่าการระบายความร้อน ก็จะได้ก็จะสู้MOSFET เยอะกว่าไม่ได้นะครับ ในเรื่องความคงทนก็ไม่ค่อยเสียโดยส่วนใหญ่แล้ว กริดไทยอินเวอร์เตอร์รุ่นเล็กๆเนี่ย ไม่ค่อยมีปัญหาทางฝั่ง converter นะครับ ฝั่ง converter ไม่ค่อยมีปัญหาส่วนใหญ่จะมีปัญหาทางฝั่งอินเวอร์เตอร์ทางฝั่ง AC นะครับเพราะว่าตัวแปรมันเยอะทางฝั่ง AC นะฮะในเรื่องของแรงดันไฟฟ้า นะครับ ไฟไม่นิ่งไฟกระตุกไฟกระชากอะไรจะทำให้มันช็อตเสียหาย แต่ว่าถ้าไฟปกตินะฮะแรงดันไฟฟ้าปกติไม่มีกระตุกไม่มีกระชากไม่ตกไม่เกิน โดยส่วนใหญ่มันก็ไม่เสียหายนะถ้าที่ผมใช้มาเนี่ยก็ ของผม ที่ใช้มาเคยพังอยู่ครั้งหนึ่งพังเพราะว่าไฟมันดับนะฮะไฟดับไฟมันดับแล้วมันกระตุกนะครับทำให้ MOSFET ช็อต ตอนนั้นก็พังซื้อมาประมาณ3เดือน ได้3เดือนพังแล้วก็ซ่อมก็ใช้มาประมาณ2ปีแล้วนะครับก็ไม่เคยเสียหายเลยหลังจากซ่อมเพราะว่าการไฟฟ้าเข้ามาปรับปรุงระบบสายส่งตอนนี้ไฟที่บ้านผมค่อนข้างนิ่งมากนะครับ ก็เนี่ยผมจะให้ดูไฟที่บ้านนะฮะ 223 โวลต์นะฮะตอนนี้เห็นไหมฮะ 223.7.8.6.5 เนี่ยนะครับมันนิ่งนะฮะถ้าเราดูแค่โวลต์223เนี่ยไม่มีสวิงไม่มีกระเพื่อมเลยนะครับ ซึ่งไฟที่บ้านผมเนี่ยค่อนข้างนิ่งนะฮะก็เลยไม่มีปัญหา กิจทายก็เลยไม่มีปัญหาใช้งาน ไม่เสียหายทางฝั่ง AC นะครับ ของท่านที่ใช้งานเสียหายทางฝั่ง AC บ่อยๆเนี่ยนะฮะก็แสดงว่าบ้านท่านไฟระบบไฟฟ้าไม่ค่อยนิ่งนะครับไฟอาจจะมีกระตุกบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะ เพราะผมใช้ไม่มีปัญหานะครับตัวนี้ก็ใช้มาประมาณ ครึ่งปีแล้วนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวผมทำการตรวจเช็คและถอดอุปกรณ์ที่เสียนะครับ แล้วเดี๋ยวใส่อุปกรณ์ตัวใหม่ลงไป แล้วก็มาทดสอบกัน ครับอุปกรณ์ก็เสียหายหลายตัวนะครับมีมอสเฟต2ตัวช็อตนะครับ แล้วก็ซีเนอร์ไดโอด2ตัวซีเนอร์ไดโอด12โวลต์ แล้วก็มี ทรานซิสเตอร์ได2ตัวนะครับทรานซิสเตอร์ได2ตัว แล้วก็มีไดโอด4148 1ตัวตรงนี้นะครับ นะครับอุปกรณ์ช็อตเสียหายไปหลายตัวเหมือนกันสำหรับตัวนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ตัวใหม่มาใส่แล้ว ลองวัดรูปคลื่นกันดูนะครับ ครับก็จากการเปลี่ยนอุปกรณ์ที่เสียหายทุกตัว เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันดับแรกก็จะทดสอบจ่ายไฟ AC เข้าดูก่อนนะครับ เพื่อดูว่า ยังมีอุปกรณ์ช็อตอยู่หรือเปล่าโดยจ่ายผ่าน หลอดไฟนะครับถ้าหลอดไฟติดก็แสดงว่ายังมีอุปกรณ์ช็อตอยู่ถ้าหลอดไฟไม่ติดก็แสดงว่าไม่มีอะไรช็อตแล้วนะครับ on breaker นะครับ หลอดไฟไม่ติดนะครับก็แสดงว่าทางฝั่ง AC เนี่ยไม่มีอุปกรณ์ ช็อตแล้วนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ต้องวัดรูปคลื่น ต้องวัดรูปคลื่น ทางฝั่ง AC นะครับ ที่ MOSFET ทั้ง4ตัวเพื่อดูว่า MOSFET ทั้ง4ตัวเนี่ยพร้อมทำงานหรือเปล่ารูปคลื่นมีความผิดปกติหรือเปล่านะครับ การวัดรูปคลื่นก็จะใช้ออสซิโลสโคปนะครับจับระหว่างขา G กับขา S นะฮะ เมื่อจับ เอาสาย scope มาจับก็ on ไฟ AC เข้าเพื่อดูรูปคลื่นนะครับ รูปคลื่นสัญญาณก็จะต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม ความถี่ก็ต้อง 50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ในช่วง 11 ถึง 13 โวลต์นะครับ ก็ถ้าเป็นในลักษณะนี้ก็แสดงว่าสัญญาณปกติ วัดตัวที่ 2 ต่อนะครับ ตอนเปลี่ยนสาย scope นะฮะก็ off breaker ลงไปด้วย นะครับ เดี๋ยวเผื่อผิดพลาดไปโดนแตะโดนมันนะฮะไฟดูดนะครับตรงนี้มีไฟ AC 220 โวลต์นะครับ แตะโดนก็ดูดนั่นแหละ off breaker ลงไปก่อนนะฮะเผื่อเราไปจิ้มไปหนีบสาย scope พลาดนะครับมันจะได้ไม่ช็อต เมื่อหนีบสาย scope เสร็จนะครับก็ on breaker เพื่อดูรูปคลื่นอีกทีหนึ่ง อันนี้ตัวที่2นะครับ รูปคลื่นก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมนะครับ ความถี่ 50 เฮิรตซ์นะฮะโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 12.5 นะครับ ก็ปกตินะครับตัวที่2ต่อไปก็ดูตัวที่3ตัวที่3นะครับ on breaker นะครับก็เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยม 50 เฮิรตซ์นะครับความถี่ 50 เฮิรตซ์โวลต์ peak to peak อยู่ที่ 12.2 ตัวที่3ก็ปกติครับ ตัวที่4นะฮะตัวสุดท้าย on breaker นะครับ สัญญาณสี่เหลี่ยม 50 เฮิรตซ์นะครับโวลต์ peak to peak อยู่ที่ 11.9 นะฮะหรือว่าราว 12 โวลต์นั่นแหละ ก็สัญญาณปกติ ทั้ง4ตัวนะครับ เมื่อสัญญาณปกติทั้ง4ตัวนี้ก็แสดงว่ามันพร้อมที่จะทำงานแล้วนะฮะ ทางฝั่งอินเวอร์เตอร์นะครับต่อไปก็ ทดสอบจ่ายไฟ DC เข้า ผมจะตั้งแรงดัน 42 โวลต์นะครับแรงดัน 42 โวลต์จะเป็นแรงดันที่ใกล้เคียงกับแผงโซลาร์เซลล์นะฮะการทดสอบก็ ทดสอบแรงดันที่มันใกล้เคียงกับแผงโซลาร์เซลล์ นะครับ 42 โวลต์กระแสผม limit ไว้ที่ 3 แอมป์นะครับ จ่ายไฟเข้าวงจรนะ ที่ limit ไว้ 3 แอมป์เพราะว่าผมจะ เอาไว้ตรวจเช็ค การผลิตไฟนะครับแรงดัน 42 โวลต์กระแส 3 แอมป์เนี่ย ถ้า grid tie ปกตินะครับจะต้องผลิตไฟ ทางฝั่ง AC ได้ ราวๆ100 วัตต์ ไม่ต่ำกว่า 100 วัตต์นะครับอยู่ราว100 วัตต์ ไม่เกิน 110 นะฮะอยู่ในช่วง 100 ถึง 110 วัตต์เนี่ยแสดงว่าปกตินะครับ ให้จ่ายไฟ DC เข้ามาแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวทดสอบดูก่อนว่ามันเปิดติดหรือเปล่า โอเคนะครับ grid tie เปิดติด MCU ทำงานนะฮะก็จ่ายไฟ AC ทดสอบ run ดูว่ามันจะทำงานจะ run ได้หรือเปล่านะครับ เริ่ม run แล้วนะฮะทีนี้เริ่ม run เรามาดูทาง ฝั่ง AC นะครับว่ามันผลิตไฟได้ เกิน100วัตต์หรือไม่นะฮะก็เมื่อสักครู่ขึ้นไปประมาณ106วัตต์นะครับนี่นะฮะ104 108วัตต์107วัตต์นะครับดูที่วัตต์สูงสุดนะครับ ก็อันนี้จะ เป็น เทคนิคของแต่ละช่างนะฮะจุดสังเกตว่า grid tie ทำงานปกติหรือเปล่าแต่ละช่างก็จะมีเทคนิคที่ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็น วิธีของผมนะฮะเพื่อดูว่าทำงานปกติหรือเปล่า limit กระแสไว้ที่3แอมป์แรงดัน42โวลต์นะครับก็จะต้องไม่ต่ำกว่า100วัตต์นะครับตอนนี้ ได้สูงสุดอยู่ที่108วัตต์แล้วเรา107วัตต์8วัตต์นะฮะประมาณนี้ก็แสดงว่าเอาเนี้ย grid tie สามารถทำงานได้ปกติผลิตไฟได้ปกติ นะครับ ก็เดี๋ยวประกอบ แล้วก็เดี๋ยวทดสอบที่วัตต์สูงๆดูอีกทีนึง นะ ตอนนี้วัตต์ต่ำๆเนี่ยโอเคประมาณ100วัตต์เนี่ยปกติแล้ว ดูวัตต์สูงๆดูอีกทีหนึ่งประมาณ500-600วัตต์ดูอีกทีหนึ่งว่าจะมีปัญหาอะไรไหมนะครับ ถ้าทำงานได้ที่วัตต์สูงก็โอเค แต่ว่าในการนำไปใช้งานจริงเนี่ยนะครับ มันก็อาจจะมีปัญหาอีกได้นะฮะบางท่านซ่อมแล้วซ่อมอีกนะครับเพราะว่า ระบบ ไฟบ้านของท่านไม่เสถียรนะครับก็เดี๋ยวมันก็จะพังอีกนะฮะ ไม่ใช่ซ่อมไปแล้วมันจะไม่พังบางคนซ่อมไปใช้ได้เดือน2เดือนก็พังบางคนซ่อมไปใช้ได้ 2-3 วันพังก็มี นะครับเพราะว่าไฟบ้านท่านไม่เสถียรยังไงมันก็มีโอกาสพังอีกนะฮะมีโอกาสที่มอสเฟตจะช็อตอีกถ้าไฟบ้านท่านยังไม่เสถียร นะครับหรือว่าพวกปลั๊กพวกนี้นะฮะปลั๊กเสียบ หลวมก็มีผลเป็นอย่างมากนะครับปลั๊กหลวมปลั๊ก spark ป๊ะแปะป๊ะแปะอย่างเงี้ยนะฮะพังมอสเฟต นะฮะก็ให้ระวังหมั่นเช็คให้ดีนะครับทางที่ดี ควรที่จะมีเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ไว้ปิดเปิดไฟ AC นะครับไม่ควรที่จะเสียบปลั๊ก บางคนเอาไปเสียบกับไฟบ้านปลั๊กไฟบ้านโดยตรงเสียบปลั๊กถอดปลั๊กอะไรพวกนี้ ก็เป็นหนึ่งสาเหตุที่ทำให้มอสเฟตมันช็อตนะครับ บางทีเราเสียบปลั๊กเข้าไปไม่ช็อตถอดออกมาช็อตแต่ว่าบางทีเราถอดออกมาแล้วไม่รู้พออีกวันหนึ่งไปเสียบ มอสเฟต ช็อตปึ้งนะฮะฟิวส์ขาดเบรกเกอร์ตัด ประมาณนั้น ทางที่ดีก็ควรจะมีเบรกเกอร์เพราะเบรกเกอร์มันไม่มีการ spark นะครับเราปิด มันก็ตัดไปเลยเราเปิดมันก็ spark ทีเดียวนะฮะไม่มีการป๊อปแปะป๊อปแปะประมาณนี้นะฮะปิดก็ตัดไปเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมประกอบก่อนนะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง ครับก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบที่ กำลังวัตต์สูงๆกันดู ผมจะ limit กระแสที่ 18 แอมป์สูงสุดที่ power supply จ่ายได้ แรงดันก็ 42 โวลต์เท่าเดิม แรงดัน 42 โวลต์ กระแส 18 แอมป์ ถ้าตัวกริดไท ผลิตไฟได้ปกติ มันจะต้อง ผลิตไฟ ออกทางฝั่ง AC ไม่ต่ำกว่า 590 วัตต์ ก็จะอยู่ในช่วง 590 ถึง 600 วัตต์นะครับ ถ้าผลิตได้ตามนี้ก็แสดงว่าทำงานได้ปกติแล้วนะฮะ ลองกันเลย ลองดูนะครับ614 วัตต์นะครับ ได้สูงสุดอยู่ที่618 วัตต์ 620 22 เลยทีนี้นะ ก็แสดงว่ามัน ผลิตไฟได้ปกติแล้วนะครับ สูงสุด 600 กว่าวัตต์ นี่นะครับ 621 วัตต์ 622 วัตต์ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมลดกระแสลงไปนะฮะ เดี๋ยว power supply มันจะพังแล้วก่อน เหลือ 5 แอมป์พอ power supply มันจ่ายได้สูงสุด 18 แอมป์นะฮะ ทดสอบที่ 18 แอมป์ก็คือ เต็ม limit ของมัน ถ้า test นานๆเดี๋ยว พังแล้วขี้เกียจซ่อม ก็ตอนนี้นะครับ กริดไทอินเวอร์เตอร์ 1,000 วัตต์ตัวนี้สามารถผลิตไฟได้ปกติแล้วนะครับ อาการเสียก็คือ MOSFET ช็อตนะฮะ ฟิวส์ขาดอุปกรณ์ ก็เสียหายไปหลายตัวนะครับ เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ทางฝั่ง AC ตอนนี้กลับมาทำงานได้ปกติแล้วคลิปนี้นะครับก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ผิดพลาดประการใดขออภัยสวัสดีครับ